Welcome.
คราวนี้เรามาทดลองกันนะครับ หลังจากที่ ผมได้ฉายคลิปออกไปเนาะก็มีกระแสตอบรับดีนะครับ ก็ มีผู้ที่ กดชอบนะครับ เยอะเลย เรามาทดลองกันนะครับ6 โมงเช้านะครับ จะสตาร์ทรถติดในครั้งเดียวไหม นะครับ อันนี้แบตลูกเก่าอยู่เลยนะครับ แบตลูกใหม่ซื้อมาครับ หลงซื้อมาแต่ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ3 2 1ครั้งเดียวติดนะครับ คลิปนี้ก็ได้มาอัดอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ มีกระแสดราม่านะครับ ถูกต้องเลยนะครับ ถูกต้องเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าคลิปเราเนี่ยเวลาพูดเนี่ยถ้าข้ามการฟังอย่าง ถ้าข้ามการฟังเนี่ยมันจะ เนื้อหามันจะเปลี่ยนนะครับ แต่ในความคิดเนี่ยเขาเรียกว่าการอัดสด บางทีมันจะเป็นในเรื่องของสมมติฐานและทฤษฎี นะครับ เวลาผู้ฟังเนี่ยนะครับเวลาฟังเนี่ยจะต้องใช้วิจารณญาณสูงนะครับ มันจะมีทั้งข้อมูลที่ถูกนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ ตั้งสมมติฐานขึ้นมา ในส่วนของรายละเอียดเนี่ย มันชัดเจนอยู่ในตัวคลิปนะครับ ชัดเจนอยู่ยังไงก็คือว่า แบตที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ เป็นแบตตัวเก่านะ ไม่ใช่แบตตัวใหม่นะครับ สิ่งที่ผมจะนำเสนอเนี่ยสำหรับคลิปนี้ หรือคลิปที่แล้วนะ สิ่งที่ผมต้องการนำเสนอเนี่ยคือ แบตเตอรี่มันไม่ได้เสีย แต่แค่กระแสชาร์จมันไม่พอ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า ความจุไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะโหลดเนี่ยมีการแย่งกระแส มากกว่ากระแสชาร์จ อะไรบ้างเป็นโหลดบนรถนะครับ สิ่งที่เป็นโหลดบนรถเนี่ย เครื่องเสียงก็เป็น พัดลมคอยเย็น พัดลมคอยร้อน พัดลมหม้อน้ำเป็นหมดเลย นะอะไรที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นโหลดของไดชาร์จ และเป็นโหลดของแบต นะครับ ผมมาจับจุดได้ว่าทำไม แบตเตอรี่รถผมเนี่ยมัน ใช้ได้6 เดือน ลูกก่อนที่แล้วเนี่ย ลูกก่อน6 เดือนเนี่ยจะใช้ได้ประมาณปีหนึ่งหรือ2 ปี จะไม่ถึง3จะรู้สึกจะปีกว่าเองนะครับ ปีกว่าไม่ถึง2แต่ลูกหลังจะใช้มา6นะนั่นเพราะว่า ระยะเวลาการขับรถเนี่ยของเราเนี่ย มันสั้นนะพอสั้นเนี่ยแบตจะหมดไวเนื่องจากว่าโหลดบนรถเราเยอะอย่างเช่นเขามีพัดลมที่เพิ่มเข้ามา คราวนี้ประเด็นในเรื่องของ รายละเอียดของเนื้อหาในถูกต้องเลยตามคลิปนะผมยืนยันเลยในเรื่องของว่า กระแสชาร์จไม่พอนะครับบทสรุปของคลิปที่ผ่านมาเนี่ยคือในเรื่องของกระแสชาร์จไม่พออย่างเดียว ให้จับประเด็นแค่นั้น นะท่านไปทำยังไงก็ได้กับรถท่านเนี่ย ท่านหาวิธีปิดโหลดนะครับไม่ว่าจะการเป็นการปิดแอร์ ในเรื่องของพัดลมเนี่ยมันจะมี พัดลมใช่ไหมกับปิดแอร์นะครับ ผม มาเลือกปิดพัดลมนะครับถูกต้องเลยอันนี้คือ ก็ เขาเรียกว่ามันจะเป็นในส่วนของรายละเอียดปลีกย่อยลงไปอีกนะผมปิดตรงนี้ก็คือเหมือนพิสูจน์ให้ดูว่าคือเราจะทำการชาร์จเฉยๆนะฮะทำการชาร์จ แต่ว่าถ้าเราจะปิดตัวคอมแอร์เนี่ยนะฮะให้ปิดแอร์นะฮะปิดแอร์ปุ๊บมันจะหยุดทำนะครับมันจะหยุดทำ ลองก็คือเดี๋ยวผมจะปิด เขาเรียกว่าผมจะทดลองคือพัดลมผมก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่เวลาผมเปิดรถเนี่ยผมจะเปิดพัดลมแค่เบอร์หนึ่ง นะครับอันนี้มันจะเย็นไปนะครับผมเปิดเบอร์หนึ่งส่วนอันนี้จะเป็นในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมินะสำหรับรถ หลายๆรุ่นเนี่ยก็จะมีมาให้แต่ในรุ่นที่เป็นดิจิตอลเนี่ยก็จะต้องศึกษานะครับ ศึกษาและหาข้อมูลหรือสอบถามศูนย์บริการหรือสอบถามช่างผู้เชี่ยวชาญ นะครับให้ช่างผู้เชี่ยวชาญเขา แนะนำให้นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ยืนยันว่า คลิปที่แล้วเนี่ยถูกต้องนะครับในส่วนของเรื่องของประเด็นคือกระแสชาร์จไม่พอนะครับกระแสชาร์จไม่พอชาร์จแบต นะทุกท่านจับประเด็นแล้วทำยังไงก็ได้ให้ไปปิดโหลดพัดลมอะไรต่างๆของท่าน นะโดยที่ ก็ยังคงคำแนะนำของพี่ขวัญไว้นะพี่ขวัญก็เข้ามาแนะนำบอกว่า พัดลมคอยเย็นเนี่ยให้เขาเปิดสักพักนึงก่อนเพราะว่าให้ความเย็นเขาหาย ไม่งั้นตัวคอยเย็นจะผุเร็วนะครับถูกต้องเลยนะก็ขอบคุณพี่ขวัญเลยอันนี้คือคอมเมนต์ดีมีประโยชน์นะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยที่นำเสนอนะ ผมจะนำเสนอในส่วนของเรื่องของกระแสชาร์จไม่พอ นะครับเพราะว่าโหลดนะมันแย่งชาร์จไปถูกต้องเลยครับมันเป็นแบบนั้นเนี่ยผมพิสูจน์ให้ดูก็คือว่า หลังจากที่ผมเริ่มทำการ ปิดโหลดอย่างเช่นแอร์นะครับแล้วก็ ปล่อยให้เขาได้มีโอกาสสตาร์ทนะครับเข้ามาชาร์จ นะครับ หลังจากที่ผมนำเสนอคลิปไปนั่นแหละนะก็ประมาณผมทดสอบมาประมาณ3วันหรือ5วันนี่แหละนะครับเวลาก็คลาดเคลื่อนได้แต่มันหลายวันอ่ะ แล้วผมอัดคลิป หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยรถผมสตาร์ทติดตลอดเลยนะครับให้ทุกท่านไปดูนะในส่วนของ ขั้วนะครับขั้วเนี่ยสกปรกนะถอดมาทำความสะอาดพวกน็อตพวกนี้นะครับใช้แปรงสีฟันขัดนะครับ อันนี้เป็นไฟบวกนะครับ ผมก็นึกว่ามันเป็นที่แบตเตอรี่นะครับที่ไหนได้มันเกี่ยวกับว่าขั้วสกปรกนะแล้ว2คืออะไร2คือกระแสชาร์จไม่พอนะครับ นะเดี๋ยวเราไปทดลองกันนะอันนี้เดี๋ยวผมปิดนะ เห็นไหมสตาร์ทติดครั้งแรกเลยนะครับ อันนี้แอร์ทำงานนะ เดี๋ยวผมปิดเลยนะครับเดี๋ยวผมปิดเลยนะ แอร์ทำงานแล้วนะครับ ผมจะลอง ปิดแอร์นะครับ ผมจะลองปิดแอร์นะครับ ปิดแอร์เนี่ยก็คือคอมแอร์เขาจะหยุดทำงานนะปิดแอร์แต่เรายังเปิดพัดลมอยู่นะ ประมาณนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับก็ ผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายนะ มีหลายประเด็นนะครับมีหลายประเด็นเรื่องแบตเตอรี่ นะครับซึ่งผมก็จับจุดนะครับกับรถผมนะครับแล้วก็ คิดว่า บางอย่างมีประโยชน์นะครับ คิดว่าบางอย่างมีประโยชน์เนาะเลยนำมาแชร์นะครับก็ ขอบคุณพี่ UV Camera นะครับก็สำหรับความคิดเห็นนะแล้วก็ พี่ขวัญนะครับเมื่อเช้านะ เอาประเด็นของพี่ขวัญก่อนนะครับก็ถูกต้องนะตามที่พี่ขวัญบอกนะครับก็ชี้แนะมาอย่างถูกต้อง นะครับก็ เป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้นะครับเกี่ยวกับการปิดแอร์นะครับสำคัญมาก นะเราจะต้อง ปิด temperature ก่อนหรือปิดอุณหภูมินะครับ เจ้าคอมเนี่ยเขาจะหยุดทำงาน นะครับแต่ว่าเรายังคงสถานะการเปิดพัดลมไว้หน่อยนะครับให้เขาระบาย ลมเนี่ยออกจากคอยเย็น นะครับ ถ้าเกิดว่าลมออกจากคอยเย็นแล้วเนี่ยนะครับตัวคอยเย็นเนี่ยก็จะไม่ผุง่ายนะครับก็จะไม่เกิดการควบแน่น นะไม่เกิด ไอน้ำไปเกาะนะครับไม่เกิดการควบแน่นไม่เป็นน้ำแข็งนะครับเขาอาจจะ เย็นนะครับ ครับ พอลมพัดผ่านคอยเย็นออกมานะครับ ตัวตะแกรงเนี่ยเขาก็จะแห้งนะครับ ตัวรถยนต์ของเราเนี่ยมันก็จะมี ปุ่มปรับความแรงของลมนะครับอันนี้ปุ่มปรับอุณหภูมิแอร์นะ ปกติผมเปิดแอร์เนี่ย ผมจะเปิดประมาณนี้นะครับผมเปิดแอร์นะจะอยู่ประมาณนี้ ตั้งแต่ออกรถมาเลยนะตั้งแต่ออกรถมาเนี่ยผมจะเปิดประมาณนี้หมด สู้ได้ทุกอุณหภูมินะสู้ได้ทุกอุณหภูมิไม่จำเป็นต้องเปิดสุดนะไม่จำเป็นต้องเปิดสุด เราเปิดแค่นี้นะครับเอาแค่ความเย็นพอกับห้องโดยสารเรา นะครับ กรณีที่เราเปิดสุดเนี่ยห้องโดยสารเราอาจจะกว้างนะครับเขาก็เลยดีไซน์มาเปิดให้เปิดสุดได้แต่ห้องโดยสารผมเล็กผมเปิดแค่นี้พอ นะครับเดี๋ยวผมปิดนะครับปิดแอร์นะ อันนี้คือวิธีการปิดแอร์อย่างถูกต้องนะครับตามคำแนะนำของพี่ขวัญนะก็ได้แนะนำมา สิ่งที่ดีมีประโยชน์มากนะครับก็ ประเด็นที่เราคุยกันเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะครับได้กระแสตอบรับดีนะครับก็ รับฟังนะครับเพื่อนำแนวทางเนี่ยไปปรับใช้ตามบริบทของแต่ละท่าน นะครับ ประเด็นที่สำคัญในคลิปเนี่ยคืออะไรนะครับ ประเด็นที่สำคัญในคลิปเนี่ยเป็นในเรื่องของกระแสชาร์จไม่พอเท่านั้น นะครับให้จับประเด็นแค่นี้ก่อน นะครับในส่วนของรายละเอียดในเรื่องของกระแสชาร์จไม่พอเนี่ยมาได้หลายปัจจัย นะครับมาได้จากหลายปัจจัยนะ หนึ่งเลยนะครับขึ้นอยู่กับระยะเวลาของตัวแบตเตอรี่ 2ขึ้นอยู่กับคุณภาพและสเปคของแบตเตอรี่ 3ขึ้นอยู่กับคุณภาพของไดชาร์จ ไดชาร์จใหม่ไหมหรือไดชาร์จเก่า ไดชาร์จกี่แอมป์เขาพอไหมนะครับอันนั้นคือ จะต้อง เขาเรียกว่าบริบทที่อยู่หน้างานอันนั้นเราไม่ทราบแต่ประเด็นที่ผมพาคุย นะครับแล้วก็พาจับประเด็นเนี่ย เป็นในส่วนของกระแสชาร์จไม่พอแล้วเราจะทำยังไงล่ะ ประเด็น แล้วก็มีขอบคุณมากพี่ UC Camera นะ ก็ได้ให้คำแนะนำมาเกี่ยวกับตัวแปร สร้างเสถียรภาพก็เกี่ยวกับการขับรถใกล้ไกลนะมีผลนะเกี่ยวกับรถใกล้ไกลก็มีผลนะครับ ผมก็ลืมบอกไป ผมขับรถใกล้นะครับเพราะว่าในกรุงเทพนะครับ ในกรุงเทพเนี่ย ผมก็ขับรถไปส่งลูกนะครับขับมาทำงาน ไม่ได้ขับออกต่างจังหวัดนะครับ เจ้าไดชาร์จเนี่ยก็เลยไม่มีโอกาสจะได้ชาร์จแบตสักที แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ย ตัวแปรเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไปเกี่ยวกับเวลาในการชาร์จนานมากเลยเราขับรถออกต่างจังหวัดนานมากเลย นะครับแล้วมันถึงชาร์จเนี่ย อันนั้นน่ะเขาเรียกว่า เศษเสี้ยวของเหลือใช้ที่นานมันเลยเห็นเป็นกอบเป็นกำได้ นะอันนั้นก็ยังไม่ใช่แนวทางการแก้ปัญหาที่ดี แต่ว่ามันจะได้ สตาร์ทแชะชักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแล้วติดเลยเนี่ยได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายพอพ้นเดือนไปมันจะเป็นอีกถ้าเราขับใกล้ ตัวแปรเนี่ยมีผลนะครับ ถ้าเกิดว่าจะแก้อาการนี้ได้หมดจดเลยนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนไดชาร์จใหม่ เพิ่ม performance ให้เข้ามามากๆเพิ่มแอมป์เข้ามา กำลังเขาก็จะดีนะครับดีกับเครื่องยนต์ดีกับระบบจุดระเบิดนะดีกับการชาร์จแบตเตอรี่ดีกับโหลดทุกตัวพอใช้ นะครับก็ ลองไป ปรับใช้ดูนะครับลองไปหาคำปรึกษานะครับจาก พี่ร้านที่ซ่อมแบตเตอรี่ซ่อมไดนาโมซ่อมระบบชาร์จระบบคลัตช์นะครับที่ช่างยนต์นะประเด็นที่เราเคยคุยกันไว้เนี่ยนะครับเป็นในเรื่องของกระแสชาร์จไม่พออย่างเดียวเลยนะ ส่วนแนวทางการแก้ปัญหาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการนำไปปรับใช้ตามบริบทของแต่ละท่านไปนะครับเดี๋ยวผมปิดนะ สักพักหนึ่ง แล้วก็ประเด็นในเรื่องของ ถ้าเราสตาร์ททิ้งไว้สัก10นาทีนะครับประเด็นก็จะเกี่ยวกับการเรื่องการเปลืองน้ำมันนะครับถูกต้องนะครับแต่ว่าการสตาร์ททิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการประมาณแต่จริงๆอ่ะสตาร์ทแค่ประมาณ5นาทีเนี่ย ชาร์จเข้าเยอะแล้วนะครับ ชาร์จเข้าเยอะมาก แบตผมเป็นแบตลูกเก่านะเนี่ยผมให้ดูแล้วนะที่ teaser อยู่ข้างบนนะ แบตลูกเก่าแบตลูกใหม่ผมยังเก็บไว้อยู่นะที่ร้านผมเพิ่งซื้อมา แบตลูกใหม่เนี่ยซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยนะผมก็เลยไปชาร์จเก็บไว้ซะเลยก็เก็บไว้สำรอง เก็บไว้สำรองเนี่ย ก็เดี๋ยวผมมีจังหวะเนี่ยผมจะเปลี่ยนแล้วเอาตัวนี้ไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ ถือว่าเป็นกรณีศึกษาของผมเลยนะครับเรื่องแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับก็ผมก็ได้จับจุดแล้วผมมีการทดลอง พอจังหวะที่ผมจัมแบตใหม่ใส่แบตเก่าเข้ามาเนี่ยผมปล่อยให้ประจุมันจากใหม่เนี่ยไหลเข้ามาเติมนิดนึงนะครับจากนั้นผมขอแค่โอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่เครื่องนี้จะสตาร์ทติดได้นะแบตก้อนนี้จะสตาร์ทติดได้เนี่ย และภาวนาเดชะบุญมาสตาร์ทติด นะจังหวะ เรื่องของกระแสมันขึ้นไงขึ้นปุ๊บมันสตาร์ทติดจังหวะนั้นแหละผมรู้เลย เฮ้ยแบบเนี้ยแสดงว่าแบตที่เราไปซื้อมาใหม่เนี่ย ขนาดเขาไม่ได้ชาร์จมาเนี่ยยังสตาร์ทรถไม่ติดเลยนะ ผมก็เลย จับเอ๊ะหรือว่ากระแสชาร์จไม่พอนะเรารู้จากนั้นเลยจากนั้นพฤติกรรมของผมคือ เวลาผมขับรถไปเสร็จเนี่ยผมจะจอดชาร์จทิ้งไว้ก่อนสัก5นาทีแล้วก็ปิดโหลด นะประเด็นของเรื่องปิดโหลดเนี่ยจะปิดยังไงตามบริบทของแต่ละท่านนะครับตามบริบทเรื่องการปิดแอร์เนี่ยก็ต้อง ปิด คอมเพรสเซอร์ก่อนปิดอุณหภูมินะครับจากนั้นให้พัดลมเนี่ยยังทำงานอยู่นะครับเพื่อให้รักษา อายุการใช้งานของคอยเย็นนะประมาณนั้นนี่แหละคือผลสรุปนะครับจากนั้นมาวันที่ผมลงคลิปนะจริงๆผมได้ผลลัพธ์มาประมาณ 3-4 วันแล้วนะผมได้ผลลัพธ์มา 3-4 วันแล้วผมถึงมาอัดคลิป แล้วหลังจากที่ผมลงคลิปไปเนี่ยนะกระแสตอบรับดีนะ มาจนถึงวันนี้ที่ผมมาอัดคลิป ตั้งแต่ผมลงคลิปไปจนมาถึงวันนี้ที่ผมอัดคลิปนะน่าจะฉายตอนเย็นนี่แหละนะครับ จึ้งเดียวติด ทุกครั้งเลย จึ้งเดียวติดทุกครั้งทุกอุณหภูมิไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าอากาศเย็นขนาดไหนจึ้งเดียวติดทันทีนะครับ ก็ฝากไว้นะครับก็เป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับผู้ที่มีรถยนต์ผู้ที่ดูแลรักษารถยนต์ผู้ที่รักรถยนต์ แล้วก็จะมีประโยชน์นะครับในส่วนของช่างดูแลรักษารถยนต์นะครับเป็นประโยชน์มากนะครับจะได้ให้คำแนะนำลูกค้าได้ผมเองก็ต้องการคำแนะนำจากทุกๆท่านด้วยนะครับถ้าเห็นว่าความผิดพลาดของผมนะผมพูดอะไรผิดชี้แนะผมได้เลยพร้อมบอกเหตุผลมาด้วยนะครับเราก็จะได้มาพิสูจน์กันแล้วก็หาแนวทางนะครับในการสื่อสารหรือหาคำตอบนะครับก็เหมือนกับ สโลแกนของเรานะครับเรียนรู้และพัฒนาไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ